สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่ควานก็จะพาแม่ๆ นะคะ มาเก็บเห็ดนะคะ คุณแม่จ๋าเห็ดขมหรือว่าเห็ดยูคานะคะ นี่นะคะแม่ๆ จ๋าเพิ่งออกเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกสวยๆ เลยนะคะ คุณแม่จ๋านี่นะคะ แม่จ๋าดอกสวยๆ เลยนะคะ นี่นะคะ ดอกสวยๆ เลยนะคะ เห็ดเพิ่งออกนะคะแม่แม่จ๋าเห็ดเพิ่งออกนะคะ นี่นะคะมีแต่ดอกสวยๆ เลยนะคะแม่แม่จ๋านี่ค่ะ แถวบ้านแม่ขวัญเขาจะเรียกว่าเห็ดยูคานะคะ หรือเห็ดขมนะคะ คุณแม่จ๋ามีแต่สวยๆ เลยนะคะ นี่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ คุณแม่จ๋าฝนตกแรงนะคะ เห็ดก็เริ่มออกแล้วนะคะนู่นนะคะ เห็นไหมคะแม่แม่จ๋าดอกกำลังสวยเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกกำลังสวยเลยนะคะนู่นนะคะโหตรงนี้นะคะได้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะแม่แม่จ๋านี่สวยๆ เลย ถูกใจนะคะ ถูกใจสิ่งนี้มากเลยนะคะ คุณแม่จ๋านี่นะคะ ดอกเล็กๆ เราจะไม่เก็บนะคะ เอาไว้นะคะ เอาไว้เก็บพรุ่งนี้ต่อนะคะ นี่นะคะคุณแม่จ๋าสวยๆ เลยนะคะ ไปต้มนะคะคุณแม่จ๋าต้มให้เห็ดแบบจืดก่อนนะคะคุณแม่จ๋าว่าเห็ดตัวนี้เขาจะขมนะคะแล้วก็ไปตำน้ำพริกกะปินะคะ นี่นะคะทำอะไรก็อร่อยนะคะ เห็ดขมนะคะ นี่นะคะคุณแม่จ๋าเห็ดกำลังออกนะคะ ยังไม่มีใครรู้นะคะแม่แม่จ๋าว่าเห็ดออกนะคะ มีแต่สวยๆ เลยนะคะ นี่นะคะคุณแม่จ๋ามีแต่สวยๆ เลยนะคะ ดอกกำลังพอดีเลยนะคะ นี่นะคะแม่ๆ จ๋า นู่นนะคะ ก็จะไปเรื่อยๆ นะคะ หาไปเรื่อยๆ เลยนะคะแม่ๆ จ๋า เดี๋ยวคลิปนี้แม่ควานก็ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแม่ๆ จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆ ของน้องขันเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ